สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดของกิจกรรมปั๊ม rebate ให้นักลงทุนได้ฟังกันนะครับ ต้องเท้าความนิดนึงปกติแล้วนะครับ ลูกค้า XM ทุกคนที่อยู่ภายใต้ Partner Code KRUPAO123 นักลงทุนเวลาเทรดไปแล้วนะครับ ก็จะมีเงินคืน ซึ่งเป็นเงินจริงๆนะไม่ใช่โบนัส กลับเข้าไปสู่ My Wallet My Wallet อยู่ไหน My Wallet จะอยู่ในแอปพลิเคชัน XM ที่นักลงทุนโหลดลงมือถือ สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ในทุกๆวันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้า XM ทั่วๆไป ที่เวลาเปิดบัญชี เขาไม่ได้ใส่ Partner Code KRUPAO123 บัญชีนั้นก็จะยังเป็นบัญชีธรรมดาอยู่นะครับนักลงทุนก็จะไม่ได้รับนะ แต่ถ้าสมมตินักลงทุนใส่ Partner Code KRUPAO123 ทุกการเทรดเมื่อเปิดออเดอร์แล้วปิดออเดอร์แล้วนะครับ มันจะมีเงิน rebate เข้าไปใน My Wallet สามารถตรวจสอบได้ทุกวันเลยก่อนเที่ยงนะครับ ทีนี้บางคนถามว่า เอ๊ะทำไมผมไม่เคยได้รับ rebate เลยคุณครับ มันอาจจะเกิดได้จาก 2 กรณี กรณีแรกก็คือนักลงทุนไม่ได้ใส่โค้ดหรือว่าใส่โค้ดผิด ถ้าผิดเนี่ยก็ไม่ได้รับเลยนะครับ แล้ววิธีการแก้ต้องทำการเปิดบัญชีเสริมบัญชีเทรดจริงขึ้นมาใหม่ จะเป็นประเภทไหนก็ได้ครับ Ultra Low Micro Ultra Low Standard Standard ธรรมดา หรือจะเป็นไมโครก็ได้ แต่นักลงทุนต้องดูนะ เวลาเปิดบัญชีเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการเปิดผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์ก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนี่แหละ เราสามารถกดคำว่า enter here ตรงนี้มันจะมีปุ่มให้เราใส่ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ อีกกรณีหนึ่งที่ทำไมผมเทรดแล้วไม่เคยได้รับ rebate เลยครับ อาจจะเกิดจากการที่ว่านักลงทุนใช้โบนัสเทรดหรือเปล่า ใช้โบนัสเทรดแบบไหน อย่างเช่น บางคนเนี่ยไม่เคยเทรดกับ XM เลยครับ พอมาเปิดบัญชีกับ XM เขาจะมี Welcome Bonus ให้ 30 เหรียญแบบที่ยังไม่ต้องฝากเงิน นักลงทุนก็เอาบัญชีนั้นไปเทรดครับ เทรดไปเทรดไปปั๊มปั๊มไปเรื่อยๆครับ แต่ทำไม rebate ไม่เข้า นั่นเป็นเพราะว่านักลงทุนไม่ได้ใช้เงินจริง ๆ ของนักลงทุนเทรด แต่นักลงทุนกำลังใช้เงินยืมจากทางโบรกเกอร์ให้มานำไปเทรด ใช้เงินของโบรกเกอร์แล้ว เขาก็คงจะไม่ให้ rebate นักลงทุนหรอกครับ ดังนั้นมันจะต้องเป็นเงินที่เราฝากเข้าไป หรือว่าโอนภายในที่เป็นเงินจริงๆของเรานะ โอนภายในจากบัญชีนี้ไปเป็นบัญชีพิเศษของผมตรงนี้ มันถึงจะได้รับ rebate นะครับ แล้วทุกการนับ rebate ไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บจะนับเลยนะ แต่ต้องเปิดออเดอร์นั้นแล้วก็ปิดออเดอร์ก่อน rebate ถึงจะถูกคำนวณให้นั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาดูนะครับกิจกรรมพิเศษที่ชื่อว่ากิจกรรมปั๊ม rebate กันบ้างดีกว่า บางคนวันๆไม่ทำอะไรเลยครับ ไม่หากำไรทั้งสิ้นคือจะเปิดแล้วปิดเปิดแล้วปิดออเดอร์อย่างเดียวเลย เพราะต้องบอกว่านักลงทุนที่อยู่ภายใต้ Partner Code KRUPAO123 หรือจะเป็นตัวใหม่ KPVP 70 นี้บัญชีการเทรดของทุกคนจะกลายเป็นบัญชีแบบพิเศษคำว่าบัญชีพิเศษคือนักลงทุนสามารถเปิดปิดออเดอร์ได้เลยแบบไม่จำกัดเวลา ไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บต้องถือ 5 นาทีนะ ถึงปิดออเดอร์ได้แล้วถึงจะได้ rebate ไม่ใช่ บางคนปั๊มทั้งวันเลยนั่นถูกครับเปิดปุ๊บปิดปั๊บเปิดปุ๊บปิดปั๊บตัวเงินมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ผมบอกไว้ก่อนนะแม้กระทั่งตัวผมเองก็ทำไม่ได้เคยลองทำแล้วครับนั่งปั๊มทั้งวันสุดท้ายพอแตก ต้องให้คนที่เขามีความชำนาญการเท่านั้นผมเลยถึงต้องเน้นย้ำในเรื่องของความเสี่ยงตรงนี้ว่า กิจกรรมตัวนี้หรือจะเป็นตัวบัญชีเทรดเก่าก็ตามแต่ที่อยู่คูปอง123ให้มันเป็นเหมือนกับสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์ที่นักทุนจะได้รับจากการเทรดปกติของนักทุนทุกๆวันอย่ามองว่าเราต้องรีบมาปั๊มนะครับผมไม่ได้มีความต้องการแบบนั้นเลยให้ทุกคนปั๊มหลอดเพราะผมก็พูดกับนักทุนอย่างจริงใจไปแล้วว่าขนาดตัวผมเองยังไม่รอดเลยมานั่งปั๊มหลอดทั้งวันพอแตกขาดทุนเสียหายไม่เอาเราไม่เอาแบบนั้นนะครับดังนั้นค่อยเทรดค่อยเป็นค่อยไปครับทีนี้มาดูถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็เงื่อนไขกันบ้าง เงื่อนไขการฝากเงินมีไหมไม่มีผมและทีมงานทุกคนเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเงินทุนใดๆของนักทุนทั้งสิ้นนักทุนจะฝากเท่าไหร่จะถอนเท่าไหร่ไม่ต้องทักมาบอกผมเลยครับ แต่บัญชี KPVP 70 นี้ข้อดีของมันก็คือรีเบตมันจะได้รับเยอะกว่าเดิมจริงแต่ข้อเสียคือมันมีระยะเวลาจำกัดนะครับ เราสามารถเทรดได้วันนี้จนถึงแค่วันที่31กรกฎาคมปี 2025 นี้เท่านั้นนั่นหมายความว่าหลังจากนี้พอขึ้นต้นวันที่1สิงหาคมปุ๊บบัญชีนี้จะไม่ได้รับรีเบตเลยครับ และเมื่อบัญชีนี้ไม่ได้รับรีเบตผมสามารถลบออกได้เลยไหมเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว ไม่จำเป็นต้องลบออกครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยผมคิดเผื่อไปด้วยนะ เผื่อไปว่าบางคนเขาก็มีออเดอร์ค้างไม่สามารถจะปิดได้เลยแล้วจะทำยังไงดีครับผมก็เลยลองคุยกับทางเจ้าหน้าที่ดูว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยบัญชีนี้นะครับเผื่อมันหมดช่วงกิจกรรมไปแล้วเขาอาจจะไม่ได้รับรีเบตแล้วแต่ให้ลูกค้าเนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อกิจกรรมตัวนี้มันวนกลับมาอีกกิจกรรมตัวนี้จะวนกลับมาอีกแน่นอนครับแล้วจะมาในทุกๆ2เดือนไม่ใช่ทุก2เดือนขออภัย จะมาเป็นระยะเวลาครั้งละ2เดือนครับส่วนหลังจากจบกรกฎาคมนี้ไปแล้วจะมาอีกครั้งนึงในช่วงเดือนไหน ผมจะแจ้งกับนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นฝากกับทุกคนไว้ด้วยนะนี่คือกิจกรรมที่ เป็นสิทธิประโยชน์ให้กับนักลงทุนแล้วถ้าเกิดว่าขึ้น1สิงหาคมไปแล้วเนี่ยผมไม่ได้รับรีเบตแล้วจะยังไงกับคุณครับโอนเงินภายในกลับไปเทรดที่พอร์ตเดิมครับที่อยู่ภายใต้ Partner Code คูปอง123ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเรามี2โค้ดให้กับนักลงทุนคือคูปอง123กับ KPVP 70ก็สามารถถือในบัญชี XM ไว้ที่2บัญชีได้เลยนะครับ ช่วงไหนตัวไหนให้สิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์มากกว่าก็ไปเทรดกับตัวนั้นได้เลยส่วนช่วงไหนตัวไหนที่ให้สิทธิประโยชน์หรือว่าสิทธิพิเศษน้อยกว่าก็กลับไปเทรดตัวเดิมได้ครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมอบให้กับพี่ๆนักลงทุนนะครับ ยังไงฝากไปด้วยครับขอบคุณครับ